สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 3 นะคะสำหรับผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง ที่แอดได้รวบรวมมาแบ่งปันกันให้ในคลิปนี้เนาะเป็นแนวทางของงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ ช่วงท้ายคลิปนะคะก็จะเป็นในส่วนของเลขดับเช่นเคย ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบนะคะ ช่วงท้ายคลิปก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะเดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้ค่ะมีของอาจารย์ท่านใดเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกนะคะก็จะเป็นชุดหน่วยล่างของ@วันชัยค่ะแนวทางงวดนี้ให้มา4ตัวจะมีเลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ใครชื่นชอบของ@วันชัยอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณของ@วันชัยด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นเด่นหน่วยเด่นล่างค่ะของแอดชาวโรจน์ก็อันนี้จะเป็นสูตรที่5ของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มา4ตัวเนาะอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออก54ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างนะคะของแอดชาวโรจน์ค่ะให้เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะอีกสูตรหนึ่งแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วค่ะสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของนกตาทิพย์กันเลยนะคะผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาค่ะเลข4ข้อมูลชุดบนก็เข้าไปนะคะสลากออก894เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาระบุมาเป็นข้อมูลชุดบนเลขเด่นให้เลข1ตัวเจาะจะมี11 13 16แล้วก็19ช่วงนี้เลขเด่นของนกตาทิพย์ก็เข้าดีเดินดีเลยนะคะยังไงก็ลองหาตัวเติมกันดูค่ะแอดก็ขอบคุณของนกตาทิพย์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ@ปรีชากันเลยค่ะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ54ข้อมูลชุดล่างเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของ @ปรีชาให้เลข 6 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 832 604 936 731 346 956 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะให้ 34 52 04 60 32 31 36 56 แล้วก็ 64 ของ @ปรีชาจริงๆตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของ @วันชัยนะคะ ชุดแต้มล่างของเขาที่ FC ถามหากันมาเลยค่ะ แอดเจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาค่ะ แต้ม 9 ก็เข้าไปเนาะสลากออก 54 ก็รวมกันได้แต้ม 9ส่วนแนวทางงวดนี้ของ @วันชัยนะคะ แต้มล่างจะให้แต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 7 แต้ม 8 แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 ส่วนแต้มที่ลดต้นทุนนะคะ ก็จะให้แต้ม 4 กับแต้ม 9 จริงๆ ชุดนี้ของ @วันชัยก็เข้าดีเดินดีเลยนะคะ ชุดของแต้มล่างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลที่ FC ถามหากันมาค่ะ เป็นเด่น110หน่วยบนของ @โซยุแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา 3 ตัวก็เข้าไป 2 ตัวเลยนะคะ สลากออก 894 เลข 4 กับเลข 9 ก็เข้าไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะของเขาให้เลข 2 เลข 4 แล้วก็เลข 7 FC ท่านใดติดตามอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เด่นล่างของแอดวูดกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้มา 3 ตัว ก็จะมีเลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 7 ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ 20 ชุด เลขติดล่างของเขานะคะ ให้เลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ตัวเจาะจะมี 85 86 87 88 95 96 97 98 05 06 07 08 15 16 17 18 25 26 27 แล้วก็ 28 ค่ะ เผื่อมี FC ท่านใดติดตามของแอดวูดอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณของแอดวูดด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่มา 2 คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9กันเลยค่ะ ผลงานข้างบนนะคะก็จะเป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับข้อมูลคู่ 84 นะคะ 48 กับ 8998 สลากออก 894 ส่วนข้างล่างก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ FC ท่านใดติดตามของอาจารย์9อยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ จริงๆชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน ก็ของอาจารย์9ค่ะเราก็มาดูชุดแนวทางเลขดับกันต่อเลยข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดับคู่ตรงบน10ชุดแนวทางงวดที่แล้วให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านค่ะสลากออก94ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ตรงบน10ชุดจะให้07 10 23 36 49 52 65 78 81 94ส่วนข้อมูลดับคู่ล่างตรง10ชุดนะคะแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก54ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ตรงล่าง10ชุดจะให้63 72 81 90 09 18 27 36 45 54 FC ท่านใดที่ติดตามอยู่เนาะแอดก็รวบรวมมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับหลักร้อยของมะแม่ราศีกัน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มาสลากออก894หลักร้อยออกเป็นเลข8ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยนะคะของมะแม่ราศีกันให้เลข5แอดก็ขอบคุณของมะแม่ราศีกันด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคค่ะชุดนี้จะเป็นดับ10บนของเขาแนวทางงวดที่แล้วค่ะให้เลข3ประธานโทษค่ะให้เลข8กับเลข4มาสลากออก894นะคะหลัก10ออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของผีเสื้อเทวดาให้โชคจะให้เลข8กับเลข7ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก54ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลข9ต่อมาจะเป็นดับ10ล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข4มาสลากออก54นะคะหลัก10ออกเป็นเลข5ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างของผีเสื้อเทวดาให้โชคให้เลข1ค่ะ ส่วนที่เป็นชุดนางฟ้าจำแลประทานโทษค่ะที่เป็นชุดดับพิฆาตของเขาก็ยังไม่มาเนาะเดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดกุ้ง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มา สลากออก54ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดกุ้งให้เลข1นะคะ FC ท่านใดที่ติดตามของแอดกุ้งอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เดี๋ยวข้อมูลชุดอื่นถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง ขอบคุณของแอดกุ้งด้วยค่ะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างนะคะของแอดสตางค์พาปังรวยค่ะเป็นเจาะข้อมูลชุดดับล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก54ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตางค์พาปังรวย ตัวเจาะจะให้ 41 09 83 67 54 12 96 70 38 แล้วก็ 25 ของเขาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ